น้องตอนนี้กำลังจะเป็นรุ่นพี่แล้วนะครับนั่นคือ
ถูกต้อง
Thailand School Star นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ได้เห็นผู้เข้าประกวดแต่ละคนครับ
หนูพูดได้เลยว่าอันนี้หนูสิงห์นะคะเหลืองสุนทรสวัสดีค่ะ SS ปีที่แล้วค่ะ มากับเพื่อนๆเนาะก็คือจากที่เห็น 20 คนเนี่ย เหมือนหนูมาดูคอนเสิร์ตเลยทุกคนแบบมีความสามารถมาก คือแบบเป็นที่ประจักษ์เหมือนมาดูคอนเสิร์ตเหมือนมาดูแบบแฟนคอนหนูแบบว้าว ใช่ไหมก็
มันทำให้เราคิดถึงตัวเราเองในปีที่แล้วไหมคะที่เราประกวดไป
ใช่ค่ะ มีคนตีกลองตั้งสองคน แล้วก็แบบตีกันโหดมากหนูรู้สึกแบบโหภาพจำยังชัดเจนอะไรอย่างนี้ไหม
<laughs> น้องๆทุกคนเต็มที่กันมากๆนะคะสำหรับเวทีนี้นะคะสาวๆเฟลิสนะคะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อสักครู่ได้นั่งดูอยู่ด้วย แล้วก็มีน้องๆหลายๆคนค่ะใช้เพลงของเราในการประกวดครั้งนี้ด้วย
ประทับใจมากค่ะ คือหนูรู้สึกว่าวันนี้ได้เห็นอนาคตศิลปินคุณภาพหลาย ๆ คนที่มาแบบมาโชว์ความสามารถที่นี่แล้วเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในจุดเริ่มต้นของเขา แล้วยิ่งได้เอาเพลงพวกเรามาใช้อีกรู้สึกเหมือนเป็นรุ่นพี่เนอะ
เขินเนาะ จริง แล้วก็หลังจากนี้คิดว่าน้องแซงน่าจะมีเพื่อนเล่นแน่ๆเลยค่ะ
ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
อายุ
อายุ
ใกล้ๆกัน
อายุเดียวกัน
แต่ก็แอบรู้สึกแบบสูงอายุเหมือนกันนะ แบบมีคนที่เด็กกว่าเราประมาณแบบ15 14อะไรเงี้ย
หนูเรื่องหนูหยุดเรื่องสูงอายุหยุดเลย
หนูอายุเท่าไหร่คะลูกน้องแซงอายุเท่าไหร่
หนู18ค่ะ
18 อย่าเพิ่งพูดเรื่องอายุนะคะ บนเวทีนี้และในฮอลล์นี้ด้วย
นะครับโอเคก็วันนี้เดี๋ยวต้อนรับน้องใหม่เป็นน้องในวงการแล้วกันนะครับ มารุ่นพี่ของเราคนคู่ต่อไปนะครับ พี่เอมี่พี่บอนนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ไงคะ
น้องๆ เก่งกันมากเลยค่ะขนาดเมื่อกี้ขึ้นมาบนเวทีหนูยังตื่นเต้นเลยมองไปโหคนมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแล้วน้องแบบโชว์ดีมากๆ แล้วก็ดูแบบตั้งใจกันมากๆเลย
ครับบอนนี่ล่ะ
เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆในการแบบคิดจะทำโชว์แล้วก็ทำโชว์ออกมาให้พวกเราได้เห็นก็คือทุกคนก็คือเก่งมากๆ คือนั่งดูก็ขนลุกแบบเฮ้ยคือถ้าเป็นเราขึ้นไปบนเวทีเราจะทำได้ขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ยก็ภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ เพราะว่าน้องๆเก่งมากจริงๆ
ค่ะ
ครับผม
พี่จูเนียร์พี่มาร์คล่ะคะได้ดูอยู่ไหมหรือว่านั่งดูหน้ากันตลอดเวลาเลย เห็นนะคะเห็นนะคะ
ครับ
ดูครับดูครับตั้งใจดูครับตั้งใจดูมากๆครับ
ดูนะคะจ้า
ก็อยากจะบอกน้องๆ 20 คนเลยครับว่าตอนคือน้องๆ ส่วนใหญ่ก็จะอายุ 15 16 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
คือตอนที่จูอายุ 15 16อะจูยังไม่เก่งได้ไม่ถึง 10%ของน้องๆเลย ก็อยากจะบอกว่าวันนี้น้องๆทุกคนเก่งมากๆแล้วครับ เก่งมากๆครับ ภูมิใจในตัวเองเยอะๆครับ แล้วก็ปรบมือดังๆให้กับตัวเองมากๆนะครับ เก่งมากครับ เก่งมาก
พี่มาร์คล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็อย่างที่หลาย ๆ คนบอกวันนี้ไม่เหมือนมาดูการประกวดเหมือนมาดูโชว์เหมือนมาดูคอนเสิร์ตครับเพราะว่าน้อง ๆ ทุกคนเก่งมาก ๆ โดยที่น้อง ๆ เขายังอายุน้อยอยู่เลยเพราะว่าเหมือนตอนที่เราอายุเท่าน้อง ๆ เขาเรายังเก่งไม่ได้เท่าน้อง ๆ เลยครับก็อยากจะบอกน้อง ๆ ทุกคนว่าเก่งมาก ๆ ครับ
ครับผมนะมา พี่แจสเปอร์บ้างดีกว่า เดือดมากเมื่อกี้เป็นยังไง
โอ้โหคือเมื่อกี้นี้รู้สึกแบบหลังจากที่ดูน้องๆไปใช่ไหมครับมันเหมือนแบบเป็นแรงปลุกใจเหมือนกัน เพราะว่า แบบเห็นน้องๆทุกคนเก่งกันมากแบบเราเป็นพี่อ่ะเราก็ยอมไม่ได้
จริงครับ
ใช่ไหมเพื่อน
เรา
คุยกับพี่บอลตลอดครับ แบบน้องๆเก่งมากครับ ก็เลยแบบ ยอมน้องไม่ได้นะ
ยอมไม่ได้ไฟในใจมันเลยลุกโชนขึ้นมาเลย
ค่ะเมื่อสักครู่ก่อนขึ้นเวทีก็คือยืดกันสุดๆเลย ค่ะ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้คลายได้ขึ้น
ใช่ให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเราด้วย
ครับผมนะฮะซึ่งเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเรากำลังจะได้รู้แล้วนะฮะว่า 2 คนนี้เป็นผู้ชนะจาก GMMTV POCKY IDOL จะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวตัวแทนแล้วกันนะฮะแต่ละกลุ่มนะครับเป็นกำลังใจส่งท้ายให้กับน้องๆตอนนี้ก่อนที่เราจะประกาศผลกันครับ เริ่มต้นที่เฟลิสเลยครับ
ค่ะก็อยากบอกน้องๆ แล้วก็พี่ๆ หลายๆทุกคนนะคะว่าขอให้สู้ๆตะกี้แอบเห็นข้างหลังมีเสียน้ำตากันแต่อยากจะบอกว่าอย่าเสียใจเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก มันเปิดการมองเห็นให้กับหลายๆคนเพื่อที่จะต่อยอดในอนาคตค่ะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้เราดูผลงานของทุกคนในอนาคตค่ะ
ครับนะฮะพี่เอมี่พี่วันนี่ครับ
อยากบอกน้องๆนะคะว่า สิ่งที่น้องๆโชว์มาเมื่อกี้เนี่ยคือแบบว่าได้แบ่งปันความสุขให้พวกเราจริง ๆ เลยคือดูแล้วแบบโหมีความสุขตามไปด้วยตลอดเลยค่ะ แต่ว่าอย่าลืมแบ่งความสุขให้กับตัวเองด้วยนะคะ ใครที่แบบไม่ผ่านเข้ารอบหนูว่ายังไงก็เข้าตาพี่ถาแล้วแน่นอนค่ะเพราะเมื่อกี้เราก็อุ้ยน้องคนนี้น่าไปเล่นซีรีส์น้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบสวมบทพี่ถาเล็กน้อยเมื่อกี้ค่ะใช่คิดว่า <laughs> น้องๆน่าจะแบบว่า เออมีโอกาสอยู่แล้วใช่ค่ะไม่ต้องเสียใจเลยมาถึงขั้นนี้แล้ว มีความสุขให้มากๆดีกว่าค่ะ
ครับผมพี่จูพี่มาร์คครับ
ครับก็ อย่างที่พูดไปครับอยากให้น้องๆภูมิใจในตัวเองเยอะๆครับวันนี้น้องๆมาไกลมากๆครับ เชื่อว่าไม่ใช่แค่เพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่น้องๆที่มาดูวันนี้จะรู้สึกภูมิใจ ผู้ชมทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านก็จะรู้สึกว่าโดนน้องตกไปด้วยรวมถึงพวกพี่ๆที่ยืนอยู่บนเวทีด้วยครับ
ค่ะพี่แจสเปอร์ล่ะคะตัวแทนหนึ่งท่านค่ะ
ครับผมก็ หลายๆคนที่ไม่เข้ารอบไม่ต้องเสียใจเลยนะครับผม เพราะว่าณวันนี้น้องๆได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็ ผมว่ามันแค่ยังไม่ใช่ เวลาของน้องๆเฉยๆเมื่อเวลาของน้องๆมาถึงน้องๆจะประสบความสำเร็จแบบพวกพี่ที่อยู่บนเวทีแน่นอนครับ
ค่ะรุ่นพี่ค่ะจาก Thailand School Star ค่ะ
ก็อยากบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับผม เพราะว่ามีหลายอายุเนาะว่าแบบทุกคนเก่งมากๆ เก่งแบบบางคน 14 เนี่ยโอ้โห เก่งมากๆ คือแบบ อย่างที่ พี่เขาบอกว่าเราก็ต้องไม่ยอม เราก็ต้องมีไฟลุกโชนไงเราก็แบบอยากแสดงมันใช่ไหม เชคเทออกไหม
เอาสักท่อนไหมน้อง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ครับผมนะแต่เชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า วันที่น้องๆได้ตัดสินใจเข้ามาประกวด GMMTV POCKY IDOL ของเราเนี่ยน่าจะมีไอดอล เป็นพี่ๆของ GMMTV ของเราเนี่ยแหละนะครับเป็นแรงผลักดันนะครับที่จุงกับพี่อู๋นะครับเพราะว่ามีโอกาสได้ไปดูตอน Live Audition ด้วยนะครับผมเป็นไงได้เห็นพัฒนาการของน้องๆขอไมค์ให้
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
โอเคพี่
ฮัลโหล ขอบคุณครับ
นะครับคุณบูมทำไมคุณไม่ยื่นไมค์ให้เขาล่ะครับ
ไมค์บูมก็ไม่ออกเหมือนกันครับ
<laughs> โอเค
ค่ะ
ก็จริงนั่งคุยกับจุงแบบทุกโชว์เลยว่าน้องมีพัฒนาการเยอะมากๆ บางคนเห็นแบบตอนรอบนั้นนะคือแบบยังเต้นไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ว่ามารอบนี้น้องน้องจัดเต็มมากๆเลยใช่ไหมจุง
ใช่ครับผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นระยะเวลาสั้นๆประมาณไม่กี่เดือนแต่รู้สึกว่าเหมือน น้องๆทิ้งความตื่นเต้นนั้นไว้ตรงนั้นเลยแล้วเหมือนแบบทำสุดเต็มที่มากกว่านี้ครับผมรู้สึกตะลึงมากกับความสามารถของน้องๆอย่างที่ทุกคนเห็นสนุกกันไหมครับ
ค่ะ แล้วก็พี่เพิร์ธพี่เซนต้าก็ไปได้ร่วมดูเวิร์กช็อปตอนนั้นด้วยที่น้องได้เวิร์กช็อปกันใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า พัฒนาการน้องแบบดีมากนะครับในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็รู้สึกว่าเสน่ห์ของน้อง charisma น้องอ่ะ พออยู่บนเวทีพอแต่งตัวมาแล้ว
น้องคนไหนครับ
แบบ น้อง น้องต้า
นะฮะ
มาก
พัฒนาการนะฮะความหล่อของผมแซนต้าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เจอมา 5 ปีแล้ว วันนั้นน่ารักยังไงวันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน
คุณฮะ
ทำยังไงดีนะ
อ่ะกลับมาที่การประกวดหยอกอันนี้แซวเล่นนะครับเป็นไงบ้างดีเนาะดีเนาะ
รู้สึกดีมากแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า charisma น้องอะครับน้องแบบพออยู่บนเวทีแบบ shine มาก แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากครับอนาคตยาวแน่ๆเลย
พี่แซนต้าล่ะครับเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ตอนที่น้องโชว์ก็คือนั่งคุยกับพี่เพิร์ธตลอดครับว่าน้องๆเก่งกันขึ้นมากครับ แล้วก็เห็นถึงพัฒนาการน้องจริงๆครับผมก็อยากให้น้องๆสู้ๆแล้วก็พัฒนาการต่อไปครับ
ค่ะ
นะฮะคนอื่นๆใครเคยประกวดมาบ้างอยากรู้นะพี่ปอนในฐานะที่แบบว่าเนี่ยเคยเวทีประกวดเหมือนกัน มันตื่นเต้นแค่ไหนมันยากแค่ไหน แล้ววันนี้ฮอใหญ่ขนาดนี้พี่ปอน
ค่ะ
เอาจริงๆแล้วรู้สึกเข้าใจน้องๆมากเลยนะเพราะว่าตอนที่ได้มาดูน้องๆเนี่ยทำให้เรานึกถึงเมื่อ 5 ปีก่อนที่เราได้เข้า GMMTV นะครับก็จริงๆอยากจะบอกว่าน้องๆทุกคนเก่งมากคือเก่งกว่าผมในวันนั้นเยอะเลย แล้วก็คือตอนนั้นอ่ะมันเป็นในแบบออนไลน์เนาะแล้ววันนี้เราได้มาเจอแบบทุกคนในฮอลล์ก็อยากจะชมน้องๆว่าเก่งกันมาก แล้วก็ถ้าเกิดฝึกต่อไปเรื่อยๆอาจจะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ พี่ภูวินล่ะคะ
ครับผม คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีโอกาสได้เจอน้องๆหลายรอบแล้วครับผม เพราะว่าด้วยความที่เราทำงานอยู่ในออฟฟิศเนาะเราก็จะมีแบบเอ้ยเผลอไปเจอน้องในสตูดิโอบ้างแล้วรู้สึกว่าน้องๆหลายคนเก่งกันมากเลย แล้วก็ยิ่งวันนี้เนี่ยได้มาเจอโชว์ได้มาเจอตัวจริง
ค่ะ
บอกเลยว่าแบบโอ้โห น้องน้องไม่ต้องห่วงเลย น้องหลายคนเก่งกว่าศิลปินหลายคนด้วย <laughs> ไม่เก่งกว่าพวกพี่เก่งกว่าพวกพี่หลายคนด้วยก็เลยแบบเฮ้ยจริงๆแบบน้องๆน้องๆแบบน้องๆเก่งกันมากจริงๆน้องๆ
ศิลปินที่ภูวินหมายถึงนะฮะไม่ใช่ตรงนี้ ผมเองฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วเรื่องการแสดงบนเวทีน้องๆวันนี้จริงๆอ่ะก็คือต้องมีสติด้วยนะคะ
ครับผม ใช่
แล้วก็ต้องมีสติด้วยนะคะคุณทีค่ะ
จริงๆแล้วน้องชนะใจผมตั้งแต่สโลแกนแล้วผ่านเลยตั้งแต่ตอนแรกที่น้องๆแนะนำตัวผมชอบมากเลย
แผ่วพราวมากเนาะ
แพรวพราวสุดๆคิดไม่ทันตอนนั้น
ปอนมีไหม
<laughs> นะครับอ่ะ